ไหนแล้วอยู่ไหนโอ้ได้กันลอดรั้วไปหน้าตาดี
หมามันอยู่แถวนี้มันวิ่งไปวิ่งมานะคะ ก็ป้าเขาก็ให้อาหาร
นี่ทุกคนน่ะทุกหลังให้อาหารหมด
ให้ ทุกหลังเนี่ยให้อาหารหมาค่ะ มันมีหลายตัวมากเลย
บางทีนิดๆหน่อยๆก็โยนให้มันกิน
แล้วมันไปเป็นอย่างนั้นได้ไง
ก็เมื่อเช้ามันก็วิ่งเข้ามาเห็นพอดีค่ะบอกว่าโอ้โหแบบ ก็เลยช่วยกันแล้ว มันไม่ออกก็เลยต้องโทรแจ้งกู้ภัยมา
ไม่ใช่ไม่ออกจับไม่ได้
ช่วยค่ะ จับไม่ได้ด้วยค่ะ จับไม่ได้ มันวิ่งหนี
เอากล้องเข้าบ้านนี่แหละ มาแล้วเคลียร์
ฝั่งนี้
น่ะ
ทะลุมุ้ง คนเราเห็นมันหนี
อันนี้ก็คือน้องหมาที่มีโหลติดอยู่ที่หัวนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพ เทศบาลโพธิ์ทองก็มาช่วยกันนะคะ ก็ตอนนี้จับน้องหมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดแล้วก็เอากระป๋องเนี่ยออกจากหัวให้เขานะคะ
2 วัน
ตัดไป แล้วค่อยเลื่อนมือไปจับปากมันให้อยู่อ่ะ ปลาจับ
มันกระโดดหาควายไปแล้ว อ้ายเอารถตาแฉะเลยเนี่ย
ตาเขาเสียข้างนึงตาบอด
ตาบอด
น้ำเหรอ
ถ่ายถ่ายถ่าย